ไอ้เหี้ยคอมเปียก
Welcome to ออฟฟิศอะไรจ้า
เอ๊
เสียงหน่อย
Back comeback อีกครั้งหนึ่ง comeback อีกครั้งหนึ่ง
กลับมาแล้ว
อย่างแรกเลยก่อนที่จะเริ่มเนี่ย ก็คือมีคนเสริมสวยอยู่ยังไง ยังไง เดี๋ยวก่อนทำไมบูมกับอ้นทำไมไม่ตั้งหน้า background ให้มันเหมือนเพื่อน
ใจจริงอ่ะมูก็อยากจะเปลี่ยนให้มันเหมือนคนอื่นอยู่เหมือนกัน แต่มูก็อยากจะเป็นหนึ่งกระบอกเสียง เพราะมันแบบมันไม่งาม อยากเห็นจริงใช่ไหม
เฮ้ยน่ากลัวบูมน่ากลัว
งั้นตอนนี้หน้าเหลืองไปก่อนละกัน ทีนี้สำหรับคลิปนี้เนี่ย ถือว่าเป็นคลิปแรกของเพจออฟฟิศอะไร เดี๋ยวจะเกริ่นก่อนเผื่อคนอื่นจะไม่รู้จักเราจริงๆอ่ะ เราอ่ะทำคลิปกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
อันนี้เรารับงานทุกชนิดค่ะ เข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะลูกค้าหน้าไหนเข้ามาได้เลย
ก็เป็นเพจแบบพูดเรื่องของเพื่อนพูดเรื่องของออฟฟิศนั่นแหละวายป่วงต่างๆ โดยที่แบบไม่มีเซ็นเซอร์จะพูดเหี้ยหาอะไรก็ได้เข้าใจปะเพจเนี้ยมันเป็นที่มาแบบ จริงๆ ใช้คำว่าโดนไล่มาเล่นในนี้ก็คือใช่
ใครไล่ใคร น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออจริง
ก็มาออกนอกเรื่องอ่ะปกติของเราอ่ะจะมีคลิป ออฟฟิศ Challenge ด้วย ลองไปหาดูกัน ก่อนหน้านี้เราก็จะเล่นในออฟฟิศแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องอยู่บ้านของบ้านใครบ้านมัน ก็เลยมาเล่นกันในนี้ละกันเนี่ยแหละ โดนไล่มาเล่นในนี้ไง ก็เลยมีเกมสนุกๆมาให้เล่นกัน จริงๆอ่ะมันก็เล่นกันในโซเชียลอยู่แล้ว มันคือคลิป Try Not To Laugh Challenge เฮ้ยลองเอามาเล่นในแบบเนี่ยผ่านแบบโซเชียลดูว่ามันจะเป็นแบบไหน ออฟฟิศ Challenge ตอน แล้วพลอยไพลินจะขำไหม
รู้เลยใครคิด
อันนี้กติกาเลย ก่อนหน้านี้ก็จะให้ทุกคนอ่ะส่งคลิปที่คิดว่าเพื่อนดูแล้วจะต้องขำให้กับพี่เหลิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดทีละคลิป แต่ทีเนี้ยเราอยู่ห่างไกลการบทลงโทษมันก็เลยไม่มี ก็เลยให้ทุกคนเนี่ยเอาพกน้ำของตัวเองมา
แล้วลาดตัวเอง
ดูแล้วก่อนดูก็คืออมน้ำแล้วถ้าใครหัวเราะเผลอลั่นออกมาก็คือเปียกรับผิดชอบตัวเอง
ถ้าลูกค้าเข้าเราก็จะเปิดแบรนด์ถ้าไม่เข้าเราก็
นี่ไงไม่มีแบรนด์ซื้อกินน้ำแบบไม่มีแบรนด์
ก็คือน้ำก๊อก ใช่ไหม
Are you okay, honey? Are you okay, honey?
โอ๊ย หนูไม่ได้ขำคลิปอะขำพี่อ้นอะ
ตายตาย มีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะคะ
โอ้โห
พี่เป๊ป นี่หัวเราะหรืออ้วกเอาดีๆ โอเคนะพร้อมนะทุกคนอ่ะคลิปต่อไปค่ะ ใครไม่ไหวใครไม่ไหวใครลั่น ใครไม่ไหวใครไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
อันนี้มันเหนือความคาดหมายนิดนึงอ่ะเหมือนมันไม่ได้เตรียมใจไว้อ่ะ โอเคมาต่อไปจ้า
ไม่ตอนแรกนึกว่าจะทนไหวนะเนี่ยเอามาเยี่ยไม่ไหวว่ะ
กลัวเกิน
ใจขำสะใจมาก
มันแบบมันดูใกล้ตัวมันดูสิ่งที่เราเล่นบ่อยใช่ไหม
ในฐานะที่เป็นเยาวชนและอนาคตของชาติ ที่มุ่งเน้น ขอไปนะครับ ตกเรา ขอไปนะครับ โอ้ คนไทยถอดสดอีก ขอไปนะครับ ที่ มุ่งเน้น
ไม่ไหวอะเลี้ยงตายไม่ไหว
คลิปเมื่อกี้คือเป็นที่หนึ่งในใจนี่เป็นคนเลือกเอง
มุ่งเน้นอีกอะ
ไม้มองมาถู ห้อง แล้วทีเนี้ยพอพูดผิดอ่ะในสถานการณ์จริงจังอ่ะแม่งก็เลยแบบมันเหี้ยมันไม่ไหวอ่ะ
แม่ฉันก็ไม่เคยเนาะคุณผู้ชม
เอาไปดูนะครับคลิปต่อมาไปดูความน่ารักดีกว่านะครับความน่ารักของ น้องแมว
จูนจูน แต่จูนนะไม่ไหว
5 4 3 2ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะตัวใหญ่แต่ว่า
พี่นพ
แล้วมาไม่มันต้องอื้อของกูด้วยถามเลย อยู่ในนี้มันก็
ใครไม่ไหวยกมือใครไม่ไหว ใครไม่ไหวจูนบูมพี่นพ
鸦片呢就系圆山饭店没头的，也给门推出去，就看得到鸦片有一个有假的，不过到底会通到哪片呢？俺就一下就来吃看啦。
ไอ้เหี้ยคอมเปียก
ตายตาย
โอ้ยคอมเปียก
อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อน เธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน จะรอเธอทุกทีไปนี้ไปไหนแน่นอนก็ไม่เคยสงสัยเธอแป๊บนึงแป๊บนึง โอ๊ย
ตายตายตาย
โอ้ตำนานอยู่นะ
เร็วเร็วเร็ว อยู่ที่เป็น
ตำนานอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว อันนี้คือสองคลิปสุดท้ายคือตำนานอ่ะสรุปก็คือchallenge นี้ก็ลองไปเล่นกันขำๆแบบก็นัดประชุมออฟฟิศแล้วก็เปิด share screen เล่นกันก็ได้ จะได้ไม่เครียดนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปหน้าของเราด้วย แค่นี้แหละไปแล้ว บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดไลค์เพจเราด้วยนะคะ กด see first ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อ้าวทำไมครูดำอ่ะ